DF-21 หรือชื่อเต็มว่า Dong Feng-21 คือหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยกลางที่มีความน่าสนใจและน่ากลัวที่สุดของจีนในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะเมื่อมันถูกพัฒนาให้สามารถทำลายเป้าหมายที่เคลื่อนไหวในทะเลอย่างเรือบรรทุกเครื่องบินของศัตรูได้อย่างแม่นยำ ด้วยเทคโนโลยีการนำวิถีที่ล้ำสมัย DF-21 ได้รับสมญานามจากนักวิเคราะห์ด้านการทหารว่าเป็น Aircraft Carrier Killer หรือนักล่าเรือบรรทุกเครื่องบิน DF-21 เป็นขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งแบบ 2 ขั้นตอน ถูกออกแบบให้สามารถยิงจากฐานยิงบนภาคพื้นดิน และติดตั้งอยู่บนยานยิงเคลื่อนที่ TEL ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งช่วยให้สามารถย้ายตำแหน่งยิงได้อย่างคล่องตัว และหลบหลีกการตรวจจับจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างในเอเชียตะวันออกและเอเชียแปซิฟิก รวมถึงไต้หวันญี่ปุ่นและบางส่วนของฐานทัพสหรัฐในภูมิภาค สิ่งที่ทำให้ DF-21 โดดเด่นและน่าสนใจอย่างยิ่งคือรุ่นย่อยที่เรียกว่า DF-21D ซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นแรกของโลก โดยใช้ระบบนำวิถีขั้นสูงเช่นราดาร์ อินฟราเรดและดาวเทียมเพื่อหาตำแหน่งของเรือเป้าหมาย และสามารถเปลี่ยนทิศทางในระหว่างการบินได้ในช่วงสุดท้าย เพื่อโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วบนผิวน้ำ ความสามารถนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในกลุ่มผู้วางแผนทางทหารของสหรัฐและพันธมิตร เพราะมันอาจลดความได้เปรียบของเรือบรรทุกเครื่องบินที่เคยเป็นอาวุธสำคัญในการควบคุมทะเล หัวรบของ DF-21 สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่หัวรบธรรมดาหัวรบระเบิดแรงสูงหัวรบเจาะเกราะและแม้กระทั่งหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ซึ่งทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ทั้งในสถานการณ์สงครามทั่วไป และการป้องปรามทางนิวเคลียร์ความแม่นยำขององค์การยิงอยู่ในระดับสูง โดยในบางรุ่นมีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า 10 เมตร ซึ่งนับว่าเป็นระดับที่น่าทึ่งสำหรับขีปนาวุธที่มีระยะทางไกล DF-21 ไม่ได้มีแค่ความสามารถทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของจีน โดยเฉพาะในยุทธศาสตร์ A2 Anti-Access Area Denial ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสกัดกั้นไม่ให้กองกำลังต่างชาติเข้ามาใกล้ชายฝั่งของจีนเกินระยะที่กำหนด การมีขีปนาวุธที่สามารถโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของศัตรูได้ในระยะไกล ทำให้จีนสามารถสร้างเขตหวงห้ามในทะเลจีนใต้หรือบริเวณใกล้เคียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทดสอบขีปนาวุธ DF-21D หลายครั้งได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของระบบอาวุธนี้ โดยเฉพาะความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายเคลื่อนไหวด้วยข้อมูลจากดาวเทียมและเครื่องบิน UAV ที่ส่งต่อมายังศูนย์ควบคุมภาคพื้น และสั่งการให้ขีปนาวุธเปลี่ยนทิศทางได้แบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีนี้ยังไม่เคยมีประเทศใดทำสำเร็จมาก่อนในระดับปฏิบัติการจริง นอกจากรุ่น DF-21D แล้วยังมีรุ่น DF-21C ซึ่งเน้นไปที่การโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน เช่นฐานทัพหรือศูนย์บัญชาการของศัตรู และ DF-21A ที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ ซึ่งใช้ในการป้องปรามทางยุทธศาสตร์ของจีนต่อประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกาหรือรัสเซีย ด้วยความสามารถที่หลากหลายการเคลื่อนย้ายที่รวดเร็วและเทคโนโลยีที่แม่นยำ DF-21 จึงกลายเป็นอาวุธสำคัญในคลังแสงของจีนที่สามารถเปลี่ยนเกมยุทธศาสตร์ทางทหาร